เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม mini world นั่นเองนะครับ แล้วก็ใน part นี้พี่นะอยู่กับพี่คุรมะนั่นเอง และใน part นี้ครับเราจะมา พูดไงดี เราจะมาฟาร์มของ 15 นาทีนะครับ เพื่อมาสู้กันตอน จบนะครับ พอครบ 15 นาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่จะตัดมาตอนที่เจอกับพี่คุรมะอีกรอบนะครับมาถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ การฟาร์มของ 15 นาทีนะครับ เพื่อมาต่อสู้กันในตอนสุดท้ายนะครับมาเริ่ม โอเคครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราจะใส่ชุดเกราะกันก่อนนะ เอาของพวกนี้พี่ไม่ได้ไปฟาร์มหานะครับ คือของพวกนี้ มันเป็นของที่ได้มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี quest ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าแบบ ทำเสร็จแล้วก็กดรับได้นะครับ ของรางวัล อันดับแรกเราจะทุบหินพวกนี้เลย มันเป็นหินที่สำคัญนะในการ craft ของมากนะครับ มาฮะ พี่จะเก็บหินพวกนี้เพื่อไปทำอะไรเอ่ย ทุกคนจะถามครับ พี่จะเก็บหินพวกนี้นะครับ ไปทำเป็น ที่ขุดนะครับ เอาลืมปิดไมค์ <laughs> พี่จะเก็บหินพวกนี้นะครับ ไปทำ pickaxe นะครับ แล้วก็ ทำเป็นพลั่วนะครับ เมื่อกี้พี่ลืมปิดไมค์ได้ไง ฝั่งนู้นรู้แผนพี่แล้วไม่นะ โอเคครับ เราจะสามารถรู้ตำแหน่งของพี่คุรมะได้นะครับ จากตรงนี้เลยนะ เนี่ย มันจะมีเขียนอยู่ว่าพี่คุรมะอยู่ตรงไหนนะครับ ไอ้จุดเขียวๆอะด้านบนนะครับ โอเค มาครับ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะ craft โต๊ะ craft ก่อนนะ อันดับแรก เราจะ โต๊ะ craft ต้องใช้อะไรนะ ใช้ก้อนหินนะ เพราะฉะนั้นนะ เราจะ craft ของก่อนนี่เลย พลั่วครับโอเค ต่อไปพี่จะจัดเรียงของไว้นะครับ ของที่จำเป็นกับไม่จำเป็นนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ที่ขุดนะมา ลงเหมืองกันเลยครับ ตั้งแต่ต้นเกมนะ โอเค ลงครับ ลงไปให้ได้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อหาพวกแร่ต่างๆนะครับผม ส่วนไม้นะ พี่ก็ไม่กะจะใช้แบบ ไม้อย่างอื่นอยู่แล้วนะครับ มา โอเค ขุดไปเรื่อยๆครับ พี่ขออย่างเดียวนะ พี่จะต้องเจอแร่นะครับ เพื่อเอาไปคราฟดาบ ไม่งั้นพี่แพ้พี่คุรามะแน่นะ โอเค ถึงเวลาขุดแร่แล้ว แล้วพี่จะใช้ท็อตให้ได้น้อยที่สุดนะครับ เพราะมันเปลืองมากนะครับ พี่ว่าพี่ขุดดิ่งเลยไหม ขุดดิ่งน่าจะเหมาะกว่านะครับ มาครับ เราจะขุดดิ่งลงไปเลยนะ ไม่สนอะไรแล้ว เราจะขุดดิ่งเลย ขุดดิ่งเป็น2ทางนะ ปลอดภัยกว่าขุดดิ่งทางเดียวนะครับ เพราะว่าเผื่อเจอลาวานะครับ ขุดครับ ขุดไปเรื่อยๆ ขอให้เจอแร่นะครับ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้เลย
Hopeless when you think that you lost. Oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing, standing up, everybody.
เฮ้ย ที่ขุดแตกเลย เอาละครับ งานเข้าครับ ครับ สองอย่างนี้ก่อนนะ โอเค เตาเผา เอามานี่ โอเคครับ แล้วเราจะครับ สิ่งที่เรียกว่า pickaxe นะครับ อุ้ย ต้องใช้ pickaxe นี่นะ มาเลย โอเคครับ มาขุดโต๊ะครับ ขุดเสร็จปุ๊บดิ่งครับดิ่ง ดิ่งอย่างเดียวนะ ไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว พี่จะต้องชนะ พี่ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ นี่เวลานะผ่านมาถึง5นาทีนะครับ เรานั้นก็ยังไม่เจออะไรเลย โอเคครับ ไปลงครับ ดิ่งไปเรื่อยๆ โอเค ดิ่งครับดิ่ง ดิ่งลงไป พี่คุโรมะนะ ตอนนี้ออกจากกรอบไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าพี่คุโรมะนั้นเขาวิ่งไปหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะ พี่อยากลงถ้ำมากกว่า เฮ้ย พูดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับ โอ้ my god my god ไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ โอเคครับ อันนี้คือเลือดพี่ลดด้วยประเด็น พี่ต้องกำจัดไอ้พวกนี้ก่อน มันเกะกะมาก เราเลือดพี่ลดตอนตกอะสิ เฮ้ย ลาวา ลาวา เอาละครับ เดี๋ยวพี่ขอกินอาหารเพิ่มเลือดก่อน อุ๊ย พี่ไม่อยากไปทางนั้นเลย มันมีไอตัวปลาหอกอะแล้วเลือดพี่มันลดเยอะไงครับ อย่าหันมาเลย ไดมอนด์ พี่เจอเพชรครับ พี่เจอเพชร พี่เจอเพชรแล้ว โอ้ my god <laughs> โอ้ my god พี่เจอแล้ว คือตอนเนี้ยเวลามันยังผ่านมาแค่6นาที เพราะฉะนั้น มองไม่เห็นใช่ไหม ไอตัวนั้นมองไม่เห็นพี่ โอเค พี่เจอเพชรอะทุกคน อ๋อ อันนี้ อ๋อ มี4ชิ้น พอดีเลยครับ ครับ pickaxe ได้นะ จุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขุดเสร็จปุ๊บ ใส่ปั๊บ มา พี่ต้องชนะแล้วล่ะ มาขนาดนี้แล้ว พี่เจอเพชรเลยนะ ดิ่งลงมาเนี่ย โอ้โห พี่จะดวงดีเลยขนาดนั้น เอ๊ะทองแดงเสร็จแล้วเหรอ 1ก้อน ไม่เป็นไรครับ 1ก้อนยังไม่ได้มีความหมายอะไรกับเรานะ เราต้องการมากกว่านั้น ทีครับ 2ก้อน เร็ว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  มาแล้วพี่จะได้เพชรแล้ว ขอ2ก้อนนะ พี่จะได้ทำดาบได้ ใช่ไหม ดาบมันใช้2ก้อนใช่ไหม โอเคครับวางเสร็จปุ๊บอันดับแรกนะครับพี่จะ save ตัวเองก่อนนะเพราะว่าอาหารเพิ่มเลือดพี่น้อยนะครับพี่มีทองด้วย โอ้โหของเยอะเลย ครับ pickaxe ก่อนครับอันดับแรกเลย นี่ฮะ pickaxe นะครับ มา ขุดได้ไหม ขุดเพชรอ้าวตกใจ <laughs> ขุดเพชรได้ครับขุดเพชรได้ อะไรอ่ะ อุ้ยตัวอะไรตัวอะไรอุ้ย ตัวอะไรอ่ะ พี่ไม่เคยเห็นแต่ว่า ไอ้นี่คืออะไรครับ เอ๊ะไม่ใช่เพชรเหรอ แป๊บนึงนะ มันไม่ใช่เพชรเหรอ โอเคครับมัน คือถึงพี่ได้มาพี่ก็คราฟไม่ได้เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ตัวคราฟที่สมบูรณ์นะ ตัวคราฟที่สมบูรณ์ใช้อะไรอ่ะ โอ้จำได้ละ พี่คราฟตัวคราฟสมบูรณ์ไม่ได้ไม่นะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะ อุ๊ยอะไรเนี่ยตกใจหมดเฮ้ยเล็กเล็กเล็กโอ้โหเจอตัวอะไรไม่เจอมาเจอไอ้นี่โอ้โหตายแล้วตายหนีหนี ไอเจอไอตัวปลาหอกครับซึ่งพี่เกลียดมัน เหล็กอ่ะพี่ต้องการเหล็กอ่ะ โอเคครับ โอ้โหเสียงก็น่ากลัวน่ากลัวนะฮะ โอเคครับอุดพี่ต้องอุดก่อนนะมันอันตรายมากนะไอตัวนี้ damage มัน ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ไม่เห็นใช่ไหม <gasps> อย่าคิด และอย่าทำ <laughs> อย่าทำอย่างที่เจ้าคิดไว้นะเจ้าหนูน้อย โอ้แร่เยอะครับแร่เยอะ อุดก่อนอุด ฮ่าทำอะไรมากทำอะไรข้าไม่ได้หรอกข้าน่ะเทพกว่าเจ้าเยอะ เฮ้ครับ เฮ้ยตกใจ อุดแบบ The Flash มา ได้เหล็กมาแล้วนะครับ มา ผมมีทองแดงด้วยไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้อะคือโต๊ะครับพี่ไม่สมบูรณ์นะ ตอนนี้เวลาล่วงเลยมา10 นาทีได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่ควรทำอาวุธได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่มัวมานั่งทำอะไรแบบนี้อยู่นะ โอเคครับ พี่ควรทำอาวุธนะตอนนี้ โอเคครับวิ่งกลับไปฮะวิ่งกลับ มาครับ อันดับแรกนะครับเราจะ เผาแร่เหล็กก่อนนะครับซึ่งพี่ก็ไม่รู้ไปทำอะไร คือมันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ อุปกรณ์นะครับที่เราสามารถขับได้จริงๆนะครับไม่มีเลยครับไม่มีเลย นอกจากขวานทองแดงนะครับซึ่งพี่ว่าโอเคนะมันก็ยังมีมันยังดีกว่าไม่มีอาวุธ โอเคครับพี่ไม่รู้เอาไปทำอะไรแล้วครับ craft เป็น stick ให้หมดนะ ใช้อะไรบ้างครับใช้ stick ครับโอเคครับมา หุยโอ้โหเสียดายอ่ะ ได้ไปก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มาครับเราจะขุดทองแดงกันนะ พอแล้วครับได้2ก้อน โอเคครับป่ะเราขึ้นไปกันเลยดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้เราไม่รู้จะทำอะไรได้แล้วมา ถึงเวลาแล้วครับเตาเผาฮะเตาเผา โอเค ครบครับเสร็จปุ๊บเฮ้ยดาบเหล็กเหรอ yes มีด้วยพี่นึกว่าไม่มี เอาละ สนุกละงานนี้ <laughs> สนุกแหละเอ้ยเดี๋ยวทำไมของมันเพิ่มเยอะจังเลย เกาะพี่มีเกาะหนังอยู่แล้วครับพี่ก็เลยค่อนข้างไม่เป็นอะไรมากนะครับโอ้แล้วพี่เอาออกมาทำไม เวลาจะหมดอยู่แล้ว มาครับ หอกมีไหมเอ่ย มีครับมีหอกทองแดงด้วยหอกหินก็มีนะแต่ต้องการหินมีคมครับซึ่ง ใช่ครับพี่มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะพี่จะคราฟหอกแบบแล้วพี่คราฟอะไรเนี่ย มาฮะเราจะคราฟหอกกัน นะครับโอเคฮะเผาแร่เสร็จแล้ว แล้วก็เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วโอ้เดี๋ยวไม้หมด งานเข้าแล้ว ไม้หมดเวลาก็จะหมด <laughs> งานเข้าแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรครับขึ้นก่อนขึ้นก่อน อันดับแรกเราจะต้องขึ้นก่อนนะ ซึ่ง มาครับเราจะ ตอนนี้นะเราแข่งกับเวลาแล้วครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับแป๊บนึง ต้องการอะไรนะ โต๊ะครับโต๊ะครับโต๊ะครับโอ้ pickaxe pickaxe เร็วเร็วเร็วด่วนด่วน เอาล่ะทางที่พี่มาทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้พี่จำได้ทางนี้ ไหนวะ มันอยู่ไหน นั่งไงทอที่พี่ปักไว้ นี่ไง เอาล่ะครับมาฮะยุงอีกแล้วไปครับขึ้นอ้าวผิดละ ขึ้นสิ ติดอะไรเนี่ย ขึ้นสิโอ้ มาครับ โกยด่วนนะ โอเคครับเราต้อง จังหวะนี้นะเราต้องรีบขึ้นนะครับก่อนที่พี่คุรามะนั้นจะ ฟาร์มของได้มากกว่านี้ผม pickaxe อยู่ไหนไม่น่าอุดเลย ฮะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่พี่ไม่ได้อุดนี่นะ วางหิน ทางไหน โอ้โหพี่ก็สร้างทางซับซ้อนเลยมีฐานอยู่ใต้พื้น ขุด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  จะหมดเวลาแล้วครับเวลาเหลืออีก1 นาทีนะ ถ้าเวลาหมดแล้วก็ พี่จะไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่นะเฮ้ย เวลายังไม่หมดมันยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมดอีก ไปไปไปขุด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  โอเคครับไปครับขึ้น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  ด่วนด่วนด่วนเมเด ไหนไหนไหนไม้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  มาครับ มาครับ เจอแล้ว ขุดอันเดียวพอเดี๋ยวไม่เจอเจอแล้ว เอาละครับยังไม่หมดเวลานะตอนนี้ พี่ยังไม่ได้โกง โอเคครับแล้วก็จะหมดเวลาอีกไม่กี่วิเท่านั้น โอเคครับผม เวลายังไม่หมด <laughs> แล้วพี่รีบขึ้นมาทำไม ก็อย่างน้อยนะเราก็ขึ้นมาตั้งหลักได้นะครับ อุปกรณ์ที่พี่จะใช้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับ เสือปลาหอก มาครับ กินน่องไก่ย่างดีกว่า โอเคครับแล้วก็ เชอร์รี่นะครับพี่จะเอาไว้ตอนต่อสู้ด้วยนะ มา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวพี่จะบอกพี่คุรมะก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่กำลังจะสู้กับพี่คุรมะเลยครับป่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่คุรมะแล้วนะครับพี่คุรมะก็เปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะพี่คุรมะครับโชว์ของที่คิดว่าดีที่สุดในตัวพี่คุรมะออกมาครับ อะไรครับมันคืออาวุธอะไรครับ
หอครับ
หอกอะไรครับหอกอะไร
หอกยาวครับ
ผมหมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้สร้างครับ
เห็นนะครับ
มันคือหอกอะไรครับอันเนี้ย
หอกทองแดงครับ
ใช่ครับแต่ของผมนะมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านั้นเยอะครับนี่เลย ดาบเหล็กนะครับ
เอ้ย Nahmping เอ้ยเดี๋ยวผมขอโชว์เลยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับโชว์เลยครับโชว์เลยโชว์ก่อนต่อสู้ฮะ
เดินลงไปเลยครับเดินลงไปเลย
อะไรครับอะไร
เนี่ยผมไม่รู้ว่าคือแร่อะไร
ไหนครับไหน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 ขอลง ขอลุงดูหน่อยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับ
ลงนาหน่อยนะครับผมไม่ได้ข้างบันได
ได้ครับได้
ระวัง
อุ้ยปาด
แป๊บนะครับผม
โอ้โหเสียเลือดซะด้วย เสียเลือดทั้งคู่ครับถือว่าไม่โกง
โอเคคุณเดินไปข้างหลังที่ผมบังคอเอาไว้
ได้ครับได้
นี่ผมเจอพวกนี้
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยครับผมอยากรู้ขุดแล้วมันจะได้อะไร
มัน ต้องใช้ทองแดงขุดอ่ะมันต้องใช้อีเตอร์ทองแดงขุด
เอาละครับ พี่มีไอ้น้อง มันคืออะไร
เหรอ รูปโจมตีระดับต้น
สุดยอดครับไปไปไปขึ้นไปต่อสู้ครับไปไปไป
อะไรวะ มันคืออะไรวะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวขึ้นไปเช็คในโต๊ะคราฟก็ได้วะ
อย่าพูดคำหยาบในช่องครับอย่าพูดคำหยาบในช่อง
มันคือผมไม่รู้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 จริง
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย มาครับเดี๋ยว
รูปโจมตีสามารถเปิดใช้งานรูปโจมตีโอ้โห
มาครับเดี๋ยวเรานะครับจะขึ้นไปด้านบน แล้วไปต่อสู้กับพี่คุรมะกันนะครับ
แต่ผมรู้แล้วครับมันเอาไว้ทำอะไร
มาว่าทำอะไรครับพูดให้น้องๆดูหน่อย
มันเอาไว้ใช้กับโต๊ะรูนครับผมโต๊ะรูน
อ๋อโต๊ะเอนชานะโต๊ะรูนมาครับ
ใช่ครับมันใช้กับโต๊ะเกมอาชิชาร์จ
มาครับผม
ไปครับผมเตรียมอาวุธแป๊บนึง
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องมาต่อสู้กัน มาครับ
มาสู้กัน
อุปกรณ์ที่พี่จะใช้นะก็ตามนี้เลยนะครับอุปกรณ์ที่อยู่ข้างล่างนะพี่จะไม่พูดนะเพราะว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นรู้ว่ามันคืออะไรนะครับโอเค
แป๊บๆเตรียมอาหารก่อน น่าจะประมาณ
พี่คุรมะพร้อมหรือยัง
ดังครับ
ไม่ได้ครับห้ามครับแล้วครับมา
เออโอเคพร้อมแล้วครับ
มาครับ3 2 1มาครับเริ่มเลย ดีครับอันดับแรกเฮ้ยโกงอะไรวะนะอะไรอ่ะ
ขนมครับขนม
ปาไปหนึ่งที เฮ้ยอะไรอ่ะหนีก่อนหนี หนีก่อน
ในมือ
อะไรไม่รู้อ่ะหนีก่อน
ครับมันคืออะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยไม่โดนเหรอ
ครับ
เอาละครับ ไม่นะพี่คุโรมะเริ่มขโมยของพี่แล้ว เฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปไหนครับพี่ไปลงทะเลไม่ได้นะครับ
ไปไหนก็ได้ มาเรียบร้อยเลือดพี่เหลือ7ทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนสำหรับใน part นี้นะครับก็พี่ Nahmping นะครับเป็นคนชนะไปเนาะก็ถ้าอยากให้มี moment แบบนี้นะครับอะไรแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ